สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ จากช่องกินอยู่ดีชราภาพนะคะ มื้อนี้นะคะเราก็จะมาทำสวนกันนะคะ สวนที่เรามาทำนี่เราก็เป็นสวนพริกนะคะ พริกเล็กๆที่เราปลูกนะคะ ประมาณเอ่อเกือบสิบกระถางได้นะคะ แล้วก็มีผักนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะ วันนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราใส่ปุ๋ยอะไรทำไมผักถึงสวยงามนะคะ มันเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ปุ๋ยธรรมชาติของเรานะคะ ก็คือนี่ค่ะ ปุ๋ยที่ได้จากดูกันใกล้ๆนะคะ แกะดูให้ชัดเลยนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยคอกนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ย วัวควายนะคะ นี่คือปุ๋ยจาก เออเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะคะ เราจะได้มาดูกันชัดๆเลยนะคะ พริกนี่จะสวยงามมากเลยนะคะ เอาเอาดูต้นพริกก่อนนะคะ นะคะ พริกจะสวยงามมากนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือกากกาแฟแล้วก็กากชาเขียวนะคะ ชาเขียวที่เขาเอาไปชงนะคะ เสร็จแล้วมันก็เป็นกากอย่างนี้มานะคะ มีทั้งชาเขียวนะคะ มีทั้งกาก กาแฟนะคะ อันนี้เราไม่ทิ้งนะคะ อันนี้เราก็เอามาใส่ผักได้เลยนะคะ ผักก็จะสวยสวยงามมากเลยค่ะ ใส่ได้ทุกผักทุกชนิดทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกต้นเล็กต้นใหญ่ นะคะ ที่เราปลูกนะคะ เป็นผักสวนครัวเรานี่แหละค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ วิธีนะคะ วิธีก็ใส่ลงไปเลย เอามาดูใกล้ๆนะคะ นะ ผักเขาจะสวยงามมากนะคะ ใส่บ่อยๆก็ได้นะคะ ใส่บ่อยๆก็ได้ เราไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ ใส่รอบๆนะคะ แล้วดินมันก็จะชุ่มฉ่ำนะคะ ที่บ้านเรานะคะ เราเราไม่ค่อยใส่ปุ๋ยสารเคมีนะคะ นอกจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเราก็ ใส่พวกนี้ลงไปเลยนะคะ เขาจะดกมากเหมือนเหมือนที่เคยให้ดูนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่ใส่ได้เลยนะคะ ใส่ไปรอบๆนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ มันจะทำให้ชุ่มนะคะ ดินดินดินที่อยู่ข้างหน้ามันจะมันจะไม่ ไม่ถูกแดดเผามากนะคะ มันจะชุ่ม แล้วก็จะเหมือนมีน้ำอุ้มอยู่ตลอดนะคะ มันก็จะทำให้ดินชุ่มนะ แล้วก็จะทำให้พืชผักเราสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ สวยเลยนะคะ พริกพริกอันนี้เป็นพริกไอ้ พันธุ์ในนั่นนะคะ พริกนี้เป็นพริกพันธุ์เอ่อ ใหญ่ๆอ่ะ เขาเรียกพริกอะไรเนาะ พริกหยวกเออพริกหยวก คิดไม่ออก แก่ก็อย่างนี้แหละค่ะคนแก่ พูดอะไรก็ลืมพริกหยวกนะคะพริกหยวก ไอ้กับพริกชี้ฟ้านะคะ พริกเม็ดยาวๆ ที่เขาใช้ผัด นะคะ คนก็ชอบกินกาแฟนะ ต้นไม้ก็ชอบกินกาแฟ <laughs> เออ ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ไม่ไม่มีพิษมีภัยกับร่างกายด้วยนะคะ ดีมากๆด้วย ยิ่งชาเขียวยิ่งแล้ว นะคะ นี่ต้นต้นต้นเอ่อ ผักนี่ สวยเพราะชาเขียวนะคะ เพราะว่าเราใส่ชาเขียวประจำนะคะ ต้นจะสูง ใส่ให้ทั่วเลยนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้นะคะ เข้ามาดูแล้วมีประโยชน์นะคะสำหรับท่านนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จากช่องเล็กๆนะคะ อยากจะขอฝากช่องกับท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็จะมี สิ่งดีๆมาให้ท่านได้ชมได้ดูกันนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเผื่อว่าพริกมันสูงมันใหญ่หรือมันออกเมล็ดแล้วนะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าที่เราพูดน่ะจริงไหมนะคะ อันนี้จะต้องพิสูจน์กันต่อไปนะคะ ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดชมในการพิสูจน์นะคะ พริกแล้วก็ปุ๋ยที่เราใส่ในวันนี้นะคะ ก็ เป็นกาก ชาเขียวแล้วก็ กากกาแฟ นะคะ ที่เขาใช้ชงเสร็จแล้ว แล้วเขาทิ้งเราไปขอเขามาก็ได้นะคะ หรือว่าเราทำกินเองเรามีเราเก็บไว้นะคะ แล้วก็ทยอยใส่ไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้ต้นไม้เราสวยงามนะคะ ที่บ้านที่ปลูกไว้ทานเนี่ยไม่ไม่ได้ใส่สารเคมีเลยนะคะ เราใส่แต่พวกนี้หรือไม่ก็ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกแล้วก็ซื้อมากระสอบละร้อยบาท นะคะเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่กระสอบละสิบแปดบาทพูดผิดเราก็ซื้อมาทีละเยอะๆนะคะแล้วก็มาใส่ผัก เราแล้วก็มาทำคลุก บางทีก็เอาไปปลูกเกี่ยวกับพวกกระท่อมที่เห็นในคลิปที่ผ่านมานะคะเราก็ผสมนะคะ การที่เราจะปลูกอะไรเราก็ต้องผสมก่อน อย่างมีแกลบด้วย มี ขี้วัวขี้ควายด้วย แล้วก็มีกาบพวกนี้ แกลบบางทีก็แกลบดำผสมบ้าง แล้วก็มี แกลบ ที่ยังไม่เผาอ่ะ แกลบสดๆน่ะนะคะ มาคลุก แล้วก็มีเปลือกไข่สำคัญนะคะ เพราะว่าเปลือกไข่นี่ เอ่อ เราทานทุกวันแล้วก็รวบรวมไว้แล้วก็มาโขลกนะคะ แล้วก็คลุกกับผงชูรสบ้าง นะคะ เพราะว่าเปลือกไข่นี่มันมี เอ่อ แคลเซียมนะคะ แคลเซียมพืชก็ต้องการเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพื่อที่เขาจะไปเลี้ยงลำต้นของเขาเนี่ยนะคะ ให้มันสูงนะคะ มันก็จะได้สูงนะคะ แคลเซียมพืชก็ต้องการเหมือนกัน เหมือนเรานะ เราคนแก่ๆอย่างนี้เราก็ยังต้องการพวกแคลเซียมที่ได้จากพวกกระดูกพวกนี้ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ใครเข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ